เมียเรามาก เฮ้ยเป็นปัญหาเป็น ช่วย คอยอยู่งามจังเสีย ไม่รู้งามเปรตได้อยู่มันปลายอินทรีย์ปูดแดด ดูตู้ไปไตเด็ก น้องเช้า
ค่ะ ค่ะ
บ้านอยู่ไหน
โอ้น้องเป็นคนชายบ้านท่านเศรษฐีค่ะ
เห็น
ค่ะ
ทำไรเราแบบ
มาแต่พูดเปล่าค่ะ
มีพวกไหม
อ๋อแม่ไม่ค่ะ
ว้าว ว้าวอย่างแบบได้ตายพวกยิงได้ตายทันที ว้าวตุ่มอ่ะ ไอ้ไรแกปุ่มบึ้มก็ได้เนี่ย ตัวเมียเพื่อนได้ตายไม่เราเมียเพื่อนกูแลรู้นะ คนเรามีพวกมากูแลรู้เจ้านี้ไม่ใช่คนบ้านเรา นี่เออมาน้อยมาแต่ดาวอังคาร มึงรู้ว่ามาแต่ดาวอังคารกูสังเกตที่นุ่ม นุ่มลักษณะนี้ก็เรียกว่านุ่มอวกาศ ไปร้อยยานอ๋อ ยานอวกาศเจอช่วยจีบเอง น้องเจ้า
ค่ะ
ว้าว มันได้ตั้งกับเพลงนี้จริง มาเจอกับเพื่อนเนี่ยทำตัวไปจากคนไปดิ ซอยขี้คัดนี่มึง ทำตัวด้านซ้ายคนไหนเลย นะจ๊ะ
ค่ะ นี่เตือนมีคนไฟเตะไหมคะ
เฮ้ยเชื่อจีนครับ
มีชื่อภาษาจีนไหม
มีครับ
ชื่ออะไรอะคะ
หวังควันเจ้า อ้วก ร้อยจีน
คนเล่าหนูจีนด้วยไหมคะ
จีนนิดนะครับ
ชื่ออะไรอะคะ
เจ้าอย่าหวัง แม่เจอเบียนหู ไปเปลี่ยนได้เองนะ และน้ำเพื่ออะไรเราจะเปลี่ยนเนี่ยมาเป็นกุฏิในไต คนไหนไร ช่วยมากเลย
ไปจ้า
จ้า น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนไม่พอนะ
ใส่อะคะ
คือช่วยมดจดไง โอ้ย เออแม่โอ้ยความดันขึ้นเลยกูโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ต่อไป เคลียร์หนักหน้าปัดโอ้ก็ต่อมัน ไม่ว่าแม่มดจดเลยโอ้ย
ช่วยจริงไหมคะ
ช่วยจริงจ้า น้องจ๋า ค่ะ น้องรู้ไหมว่าหน้าตาของน้องเนี่ยเหมือนกับปลาดงดิบเลย
ใส่ยะคะ
คือพอพี่เห็นน้องครั้งแรกคือพี่หลงเลยไง ว้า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  โอ้ยโอ้ยลงเลยว้าว้าพี่ตายโอ้ยกันแล้วเว้ยโอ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 ้ยฉลามขวดดิอ้าว ใจ โอ้ยเมื่อมาโอ้ยโอ้ย
นี่ว่าน้องช่วยจริงไม่ลอกนะ
ไม่ลอกใจ ไม่เคยเห็นใครในโลกใบนี้
เดี๋ยวยิกปากคาดเลยเด้
ยิกลองได้จะบิดว่านุ่มใจนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซอย ลาตาเนาะ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้นุ่มเหมือนรถเครื่อง
ใส่ยะ
มีแฮนด้วย สามบิดนี่ โรเปรตอะไรของ นะจ๊ะ
เลยค่ะ
ครับ
รักน้องจริงเลยอย่าลอกนะ
ไม่ลอกถ้าไม่ปลอดรถเครื่องในป่าลูกรัง ว่าเขาว่าชอบกูจะไม่ลอกเลย
นะ
จ๋า น้องจ๋า
ค่ะ
พี่จะขอบอกน้อง พี่รักน้องจริงพี่จะเปรียบตัวของน้องเนี่ยมันปลาทูหนึ่งหนึ่งตัว
เปรียบตัวน้องมันปลาทู
จ้า ถ้าพี่ได้ปลาทูตัวนี้ พี่จะพาไปใช้ในถาดที่น้ำมันร้อนๆตั้งให้สุกให้กรอบเดี๋ยวยกลงมาใส่จานแล้วพี่จะกินให้หมดเลย
ไม่ความว่าอะไรอะ
ไม่ความว่าไม่โตดทิ้งไง ว้าว้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยแมวก็อดมาได้กินละว้าว้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยว้าว้าโอ้ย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 ลูกชิ้นใหม่ดิอ้าว ช่วยไม่ตีก็ได้เลยโอ้ยดึกเลยอ่ะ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  แอมอันอยู่กูกัน เนี่ย